สวัสดีทุกคนสวัสาาดีพี่น้องมือสมองสบอนมันไีม้มียวกะได้ลงดำเนินการฟังรักหัวอทุกคนมาฟังรักหัวกันแต่เมื่อคืนนี่เมียวมาเมียวคุดเองได้นี่ทุกคนแต่ยายเราบอกว่าเจ้าคือเหตุห่างแท่ากับนนะมันห่างโพราอดละว,วะเมื่อคืนนี่เบกไม่มาพูด,ดียอนกันกนกักไม่กั้พี่ลูกพี่โลนักกว่าคนอีกก็เลยเออเฮียนเอาวะ เธอสมมติว่ามือหนึ่งพวไปเมามากขอเสด็จแบกพวกมาเฮือนนะกล้ามขนาด้ขึ้นเป็นมัดมัด,มดพี่น้องขอคุค้มดินแข็งๆมาเฮือนเราจะได้ย้ายไม่ก็เลยจ้างยายกับสามีเพิ่นย้อนว่านหยุดยายก็คือเมียอีพอร์อะทุกคนเมียอีพอร์ก็อีพอจ้างซุเพิ่นจ้างจะเป็นมาคุดลักอันคุดเสาหา้อยคุ้มละเส้าบาท เอาสูสูใหญ่เอ้ยดินจกแข็งทั่งๆมอขึ้นขอกันหนังคุดผู้เดียวขัดมาขึ้นเนะนี่ยนะดินจะแข็งทึ่งทั้งหลุมเลยอ่อนอยูออย่แบบว่าคุดเขาในแบบว่าคุดเขาในดินเท่านะทุกคนเอาเอาดินเท่านะ่ะลักแนตะ่เห็นมันประมาณได้ประมาณหาเส้นแล้วเอาเขาในของเท้าอีกแบบว่าเท้าปูหาเอ,าออกมาเลยดินเขาข้างนะ้มันตอนมันสิพิษพลาดีกคนส,สมัยสมมตินี้เส้นเดียวกับพิษกันเลย เมื่อคืนฟังเสามาฟังแล้วมันเริ่มขิดแันเอากาะมันออกนอกโอ้ยวะจะเป็นซาดปึ๊กสมมติว่าตอกมากาะมันหล่นมันก็เสียหัวไปน้ำเสาแล้วหนูทนที่นี่ก็เลยโอ้ยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ข่อยก็เลยแบบต้องหันขางยึดใส่เพราะมันต้องตอกตะปูใส่หนีตอกตะปูตอกใส่ตะนางมันต้องแน่นเออวะเหตดแล้วกัน กับไป้ก็ไม่เหตุจะข้อมือขึ้นจะประมาณสองถุงคุดตั้งแต่หัวบง,องสองถุงได้สำนีพี่น้องเลยหาเสาแต่ประเทศจะได้ออกแป้งใหม่และแป้งเสาใหม่สูงสูงได้ใจขากเสาก็ได้สองเมตรปลายหยั่น้ำเสาพี่น้องเลยขเขาจะตัดหายลำละ 35, 000, 000. สามสิบห้าพันกีบซุ้มได้ขี้ไา่แน่กะ เสาพันแต่ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่จกนนักวันในะนได้บุญด<ม>ีนะถูตัโก้เสามาให้ก็ได้กอสิได้เฮือนลังนี่พี่น้องเอ้ยมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะกอเมียวชมาได้เฮือนลังนี่มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งอะเสาเมียวอายุสามสิบปลายปีคือยังบ่มียังเป็นของตัวเองตอนนั้นเมียวไล่ซดอยู่เมียวจำได้เมียวมาอยู่ในเฮือนอีเมยเนาะเขาจะว่า อายุสามสิบกว่าแล้วทำไมยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองวะสินะเมียก็เลยตอบเพื่อนว่าเมียมีชีวิตเป็นของตัวเองเมียวะเดี๋ยวตอบเขาแต่ว่าเมียมีชีวิตเป็นของตัวเองจริงคนเฮาเนาะทุกคนเนาะเกิดมาเป็นคนมีมันก็อยากได้เบอร์ทั้แหละบบมีคนได้อยากถูกอยากจนดอกเนาะแต่ว่ามันหักโอกาสมันโบมีคือคนทั่วไปบางคนเขาจะก็มีโอกาสลายกว่าเฮาแต่ถ้าเฮามีโอกาสถ้าก็อยากได้เบอร์พี่้อกเลยมาที่นี่กะ ก็สิไ e ด้มาปุ๊กเคื่อนอยู่ต่อก็คือแบบเบิ่งอีแม่อีแม่แล้วโซตอนแรกอ่ะเมียวจะไปอยู่สรบคนเน่ทเมียวไปอยู่สรบคนนี่พาสิเบิ่งอีแม่ได้ว่าพอเมียวเป็นลักเป็นตอหายเนาะก็เลยมาปลูกเคลื่อนอยู่ในทางในหน้าตัวเองคิดไปคิดมาเออปลูกอยู่หน้าตัวเองนี่แหละนำขึ้นนำขึ้นให้ลิบตักเขาจะว่าตอนตอนตอนกำลังใต้ก็คือตอนใดก็คือเอาไปเลยจริงจริงว่าอย่าไปอยู่ทางอื่นนี่เราเลยบ่อยมันสีแบบสิไข่แน่ห่างจากบ้านจากเมืองก็คือสิไข่แน่นะ จะได้มาอยู่นี่อ่ะค่บอกเป็นยังอยู่นี่แหละเป็นคนบ่มากุนไหวกับคนมาอยู่นี่ก็อินเทวะแบบสบายๆว่ต้องไปนหนงฟังคนเบาพื้นคนนั้นคนนี้เนี้ยวจะขาดได้เวลาคนอื่นเบาพื้นคนอื่นนะเห่นเขาจะเบาพื้นอยน่แล้วใะ,ะขาดใจขาดด้ันเป็นยังมันบ่มักเน,ยนอย่างนี้เลย,เลยตอนนี้เย่ากาก็เหตดเวียเหตุงานของเขาเนี่ย ยายก็ะพุ้ดใไ,ดไว้ลแล้วแป๊บเดียวอะไท้งหลุมนะมันเป็นดินมันดินหลานปีของมันดินลูกของมันแต่บึกจำบันสูสูสสยายเมื่อคืนกก็จน,นเจ็บกระโตไปนอนเมื่อคืนนีต้องแบกไม้มาแบกไม้กันซะเมื่อคืนนะักเท่ แซุมมันตนั่ะมันผัดบนักแะซุ้มมันน่โตัวเขามาใหม่นะตัม่โป่งตัวเขามาใหม่ค่ะอันนี้มันเป็นใหม่ตันเลยตัวนี้นะตันนะคะออสเบิ่งสิพุดได้หัวใสมันเอนมันจะลองเทียบเสาดูลองยกขึ้นมาดูหัวเสาเสาตัวนี้เขาสีสันกว่า แม่ตัวนี้มันสั่นกว่าเนี่ยนะจะฟองไนเดี๋ยวฮันิไปบอกเดี๋ยวะฟอพอะอ่าตัวเก่าพอดีหกซีโัมกูจนเจ็บมือแล้วเมื่อคืนนี้เป็นเว้นจอดได้ผู้ยิงบริหารหัว ผู้หญิงบริหารหัวส่งบระเสรกิจยางเขาไมนได้พี่น้องเลยขอเพียงแ <spe ech> ต่ว่าบอเอาดินเขากระเพาผู้ <spe ech> ชายก็อึดแต่แทนน้อยย้ำอยากใส่นี่นะพุทธิการกระเบเชิงพี่น้องเอ้ยุกรนะเบเชิงคันคันสิท้ามันอนาวาน้องใช้เมียประสายน้องใช้เมียวเมื่ออยู่เพื่อนแฟนเด้อพี่น้องเด้อมาอยู่เพื่อนนั่นผู้สาวแล้วแต่เธอก,กะ ยามเธอมาเธอกับมาอยู่หักเธอกับไปเหดเวียอยู่เห็นผูสาวกับบอยากใส่น่องใส่นุ่งเนาะน่องก็หาเงินหาคำกับปตีน่องขอให้กัออกมากับเปิดอสิปับแต่หลังใส่มาใส่น่องมาคุดแท้แน่คันคุดกับทําประจ่ายเงินมันกับบอเอาเงินแล้วพี่น่องเลยน่องอ่ะนก็อยากซอยแต่กบเกงใจน่องบอยอยากให้น่องซอยฟีกาให้ไม่ได้หาเงินหาคำซ้าจ้างคนอื่นเอา เดี๋ยวให้เล่าอันผมแล้วสกอนให้เล่ากัอนถับสกอนให้เลาให้เล่าถูกให้มันเด่นสกอนจนัตง่กห้ับเียมอยู่นั่นะกันี่บหนี่นนี้ก็ิดแลไม่ไมันยังเลอจากลใหม่บงนอฮะ เสียร้ายบัได้จุคนันได้รายลักอันนี้ได้เศร้าลักน่พอดีนะได้เศร้าลักหัวยังวยังดอกเออปรักสมเิด้นหน่อยตนไหนอก่เมื่อกี้คนยะร่ะคทะเกับพิแล้วมางเกหมก็เลืมอีเ ต้นละ๙๐บาทได้าต้นแต่าไ้เปิ่น470สามสี่สี่ร้อยสบายดีไป่น้อกเป็นเงินหาอ่นมันอก็้ป้าจะหมุนป่แตก่ควาแข็ง จริงๆก็อยากไฮไลท์เนาะพี่น้องแต่ว่ายังมีขายแห้งอีกข้างหน้าก็เลยได้ซ้ำขายแห้งที่หายเป็น470เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าคือพอหายเลยซสเมียวาโบแมนพี่น้องเลยยังยังเบียกอีกข้างหน้าอยู่เออยังอีกข้างหน้าอายุ70บาทหา10บาทกับ315พันเนาะ50บาท310หาคิดเป็นได้ป่ะพา่นอ้ยายบีทอนอยู่ใบซาบะมีทอนจังวะนี่โอ้คนมีเรียนอยู่เอจะมีอันพวกเงินบาทปะ30บาทพวกเรียน70กัน สามสิบบาทก็เจ้าพ่อไม่ขอสามสิบบาทมีแจะใบซาใบซาบาทก็เขาจะเอาเลี้ยงมาให้สะอันนี้คือคืนราคาให้เพิ่นแล้วพี่น้องเป็นราคาให้เพิ่นคืนราคาให้สิบสี่ต้นต่างคนต่างคนจ่างกันนั่นนะเวลาไม่แข็งแห้งคือมันแข็งให้เพิ่นใรื่องคืห้ยราคาคืนราคาเพิ่นต้นเส้าหาบ้าแต่ละสิบสี่ต้น แต่ต้นดินตรงหน้ามันดินอ่อนเนี่ยก็ให้ยเป็นปลูกต้นตัวนั้นก็ให้ต้นสับาะดต่างคนจะแบบกะให้เล่าเฮ็ดใจข่อยข่อยก็เฮ็ดใจเล่าเพราะว่าเพราะว่าข่อยยังเงินข้าวเหียข้างหน้าอยู่พี่น้องยังห้ายก็บ่ได้บอกย่างจ้างอยู่ยังย่างผุนับผุนับบักหลายๆนึ่งเนาะเดี๋ยวปองเงินใหม่เป็นกันโดยแข่งเนาะเอ้ยเลือกเป็นหา อ,อาหารเนาะผมก็ยองเขาแยงบัสโอ้ขึ้นเขาใจแล้วไปเอาใบร้อยให้เจ้าไปต้องเอาใบร้อยให้เจ้าแล้วเจ้าทอนใบอันนี้มาหอยจีทอนเงินบาทให้เจ้าเออทอนมาเขือให้เจ้าโอ้ยปึกป๊กปึ๊กแล้วหอยนี่ปึ๊กเองขีบ้บ่อหายไปแล้วสี่ร้อยอจาก็เอาใบอันอันนี้มาให้หอ,อยใบหน่อยของเจ้านะ อันสีสบบาทมากเราคอยสิทอนเจ้า10บาท470ร้เจ็ดสิะไม่ขอยสี่สบาทเรา่อยสิทอนเชื่อเจ้าขึ้น10บาทเด้าสไล่ก็ไปเกี่ยวเข่าละเด้ ไปเกี่ยวข่อยได้มือละสองลอยวัดมือบัดแว่นอันนี้จ้างคุดแตงคุ้มจะสื่อพี่น้องเอ้ยพวกกุ้งคาพี่น้องเอ้ยพวกกุ้งคามยังได้ได้ได้มาหลายหนึ่งหาโบได้ได้บ้านเฮานะเพี่น้องเพิ่อนไปเกี่ยวนั่นโอ้ยไดือดช่องลอยวัดมือฟองคำอันนี้โอ้ยเนาะค่าเดียาว์หนึ่งเนาะเห็นเงินเห็นเงินก้อนเลยได้ค่ะหาลอยเลยได้ค่ะเป็นเป็นหาลอยมาสื่อเลยกระปูต่อเกลื่อนพี่น้องเอ้ยเป็นเหตุเกลื่อนเปิด เกี่กับเรื่องเก่ามีเงินมีคำเออบ่มีก็ฮะเอาเนี่แหละมือตีนยังอยู่อยู่ย่ายเองเอายังแข็งเหี่ยวค้างแห้งเอาอย่าไปอาศัยแนวใดเอาเห็นได้เอาก็เเ็สแนวใดเอาจ้างได้เอาก็จ้างแนวใดเอาจ้างบ่ได้ก็เเ็สเองคือข่อยนี่เห็ุเองบ่ได้ข่อยกระดิ่งขอลูกกันไล่แหละพี่น้องเลยเออหายกันไล่เลยแค่กูสืบหาเองเรียนอะไรเรียนเรียนอะไโฮมไว้ซื้อมาแล้วโฮมเรียนไว้เป็นคนแบบหมักเก็บได้พี่น้องไอ้นี่นะเมลเป็นคนเมลเป็นคนประหยัด ยังเป็นคนประหยัดเก็บเงินเก็บหน่อยก็เก็บเงินผุนนันล้าลายถ่นหนองเลยเก็บไปสื่อนิยามจำเป็นแบบเจ้าของอยูู่้เดียวอยู่ๆว่าแบบคนเท่าเนาะคันสิคิดคันจิคิดแบบคันคิดสั้นสคิบอกว่าเอาเงินมีสํำนักนกินบ่แมงไม่หรอกหนึ่งขาห้องหมอขาห้องหมอขาอยู่คากินขาอนาคตข้างหน้าขาใส่กุดหายกีเลยหายแบบคิดจะหายมาสํากินกินมากสํหายเ่ยบ่ได้ต้องเก็บพี่น้องมีหน่อยก็เก็บหน่อยเก็บ ติบบาทซาบาทเก็บไปอันนี้ก็คือแบบเก็บได้แค่น,นี้อันนี้นะเพราะว่าเท่ากับเราเคยได้ใช้เงินบาทปันใดเมีก็ใช้เงินกีบเนาะถ้าเงินเป็นพันก็เก็บไว้แนงสิ่เดียเมื่อเถิดกับเราไม่มีเก็บดอกเนาะใส่หลายกว่าบมีแต่แนวจำเป็นในชีวิตเมียมัมีแต่แนวจำเป็นแนวเด็กเราเคยบอกเนาะเก็บมาเก็บแบบเก็บมาเคลียร์ได้ผลนะยยังไงก็ยังได้ประหยัดประหยัดสิแล้วเฮามามีผู้ใหญ่เขาวันไล่ด้ยผันมีผู้ใหญ่เขาไลยเขากับสมอยเนาะโอเก็บจะได้มากสินเนาะอุปกรณ์ ไปะย,ะย่าดเอาคิดทมให้ไปย่ามได้เพิ่นบ่ได้บ่ได้คิดที่ <laughs> กทย,ยกันค่อยคิดที่นะบ่มีคนได้ยังน้ำข่อยดอกแต่ข่อยนคนมาเก็บมาอันดักได้อย่างดีและเพิน่นนั่นเนาะข่อยอเป็นปกติข่อยนะเป็นคนที่แบบว่ามาขายคนอื่นเป็นคนมาขายคนอื่นขันมีแล้วก็ให้ะขันมีเหลือเจ้าของขายตอนนี้ยังงบจะไล่ด่าต่อเป็นคนมาเก็บใส้ไก่บ่ให้บ่ให้ใส้จ่าเกินตัว พอใส่ใจเกิดโตคันเท้าว่าเท้าบอมีเท้ากับบอสไกันเท้าว่าเท้ามีพอใส่เท้าก็ใไซไปคันเท่าแบบเหมือหนอ่กูหาเงินได้แหละสมนีงบอเป็นยังดอกบอได้พี่น้อ่ะเมียวเคยมาเมียวเคยบอมีเงินแม้กระทั่งเงินกีบเด้วยเมียวกับเมียวเคยบอมีมาแล้วมีเงินหาสิพันกีบไปอีแม่แล้วบอมีเลยบดขังบดแหน่ตอนน่ะค่ะเท้ากับไม่ได้คิดว่าเท้าสิได้เงินได้ซานสัม ตอนที่เขาบ่มีนะ่ะบ่มีเขาได้แบบว่าเบิ่งแย่งเขาได้ได้ไดเงินพันกีบคุ้นกับบัหายได้แถมเขาดูถูกเขาอีกต่างหากคุณได้เขาว่าเขาไปไ<ม>หายใจหัวมือดังหมู่เขายังเก็บใจอจับปาม,มือหัวไหลกิจจนออกไปจนจะเอาหาในใสคำว่า,วาขขเขาควรจะเจ็บใจ็บสมบัติแล้เก็บมีหน่อยเก็บน้อยจริงจริงอยากได้เก็บเลยๆอยากรถใหญ่กับเต็มถนนหนทางกับยังบ่มีเงินซื้อมันเดียวเดียนะกับยังมีอยู่อยากมีเงินซื้อรถใหญ่ขี่คือแบบก็เทปันเต จะคิดเรื่องอันไปนเที่ยวอย่างเดียวหรอกหนึ่งย่ำเ้าบอสบายย่ำเ้ามีตุลักป้าปังอะอยากไปห็นมันอีกกบบว่าต้องอาศัยไปบนมืออยากได้อยากทังอยากมีอยากได้อยากจ่ายโอ้ยมีแต่หน้าอยากได,ได้ให้หเราเกิดความฮือกกันเลยโอเคจะพี่นอ้องคลิปในกันใจก็พินแล้วเรียบร้อยละเด้อจต่มือได้มีรักมากอะเล็บอีกอันนี้รักเบิร์ตแล้วคนกับสิบบอกอีกมือใหม่แต่ยังขาดแห้งพุดนั่นอีกพุดนั่นอะไรอ้อในร้ายได้บนนี้จะเป็นพัน,พแ,นลแล้วจกักพูด เจ้าก็ยังเจ้าเศรรักยังหาลอยเกือบหาลอยเรื่อยสามสิบบาทจหาลอยเลยลืักแล้ไปสดาเสียงเลยครลืมลโอ้ยหายับพี่และคนที่สองพี่น้องคนที่สองอ้ยเาเด็ขายแหกล้วเดสูงรีบเรเด้อโอ้ฉันมีมันมีถัวแล้วแล้วมันะผักยังเหลือขางี่พี่น้องยังบ่าันแล้วซ้ะยังบาพแล้วท่นถั่ว กายแห้งเนก่อนเมื่อตัวเมียแล้วบัดนี้เนาะหอเมื่อตัวอีพอรแล้วเนี่ยัปไปรุ่นโฉบแน่นเออเป็นัยรุ่นบอเส <1, S 2> มือหนึ่องสามสี่หาหนึ่งสองสามสี่ ห้างราขาเสียมหักขาเสียมแล้วหักออกแล้วจังเหลือเจ็ดร้อยสิบบาทโอ้ยได้ลายกว่าน่ะจังว่าบอก,กอกว่าจะกวนได้ลายกวนไปเกี่ยวเขา่ามือหนึ่งได้วดหวะเ,เอจะอจัดีกว่าบ่มาเนาะเออดวงเจ้าดวงเจ้ามีจิได้เงินดวงเจ้าได้งเงินดวงสิได้งเงินกันแน่นี่แล้วคนเท่านะ่ะ ไปขี่กับพ่อเฮ็ดอันนี้ไปอันนี้ออกมาซื้อๆว่าเอาว่าหาะคะเรนซื้อกันแล้วขอสิดไปกลับไปนะโดยโดยขอบคุณขอบใจใหลยๆโดยขอบใจที่กันเจ็ด้อยเศร้าบายบายทุกคนฟังร่างฮะก็แล้วค่ะนี่เรอก็ซูดพุ่นแล้วหอดแจพุ่นหรือตะขางนี่มี้องรักเบิร์แล้วรักเบิร์แล้วหกสิบหลัก